สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันกับต่ายนะคะ คลิปนี้ต่ายจะชวนทุกคนมารดน้ำผักค่ะ โดยวันนี้นะคะต่ายจะใช้เป็นน้ำปุ๋ยหมักเศษผักเศษอาหารนะคะ ที่ต่ายทำนะ นี่ค่ะ เต็มถังแบบนี้เลย นี่วันนี้เราจะนำไปรดกันค่ะ ต่ายได้เตรียมน้ำไว้แล้วนะคะ น้ำก็เตรียมลงในกระแป๋งนะคะ สีดำใบเล็ก แบบนี้ค่ะ นี่ตัวนี้นะคะ น้ำปริมาณขนาดนี้นะคะ ต่ายก็จะ ตักมาแค่นี้ค่ะ นี่ ประมาณนี้นะคะ เทลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดน้ำกันค่ะ วันนี้นะคะ ต่ายก็จะมารดต้นกะเพรานะ ต้นกะเพราที่ปลูกไว้ในกระถางค่ะ แล้วก็มีพวกต้นพริกด้วยนะคะ นี่เล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางวางไว้บนชั้นแบบนี้นะ ถ้าเราใช้สายยางรดเลยเนี่ย เราก็จะยังไม่ได้ตักน้ำปุ๋ยมานะ วันนี้ตักน้ำปุ๋ย เอ่อ ตัวน้ำหมักเศษผักเศษผลไม้นะคะ ก็เลยมาผสมลงในกระแป๋งใบเล็กค่ะ ใบเล็กแบบนี้มันก็จะยกง่ายอะค่ะ เพื่อนๆ มันจะไม่หนักจนเกินไปนะคะ ต่ายก็เลยชอบใช้กระแป๋งใบเล็กค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามารดกันเลย อ่า ต้นนี้มีปัญหาใบเหลืองนะคะ มีปัญหาใบเหลืองเข้ามา เดี๋ยวต่ายจะผสมน้ำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ เดี๋ยวเรามารดชั้นล่างกันก่อนละกันค่ะ นะคะ รดไปเลย อัตราส่วนที่ใช้นะคะ ต่ายไม่ได้มีอัตราส่วนที่ใช้แน่นอนนะคะ อย่างที่ต่ายตักให้ดูนะ ก็จากประมาณเกากะกะเอาอะค่ะ นี่ รดไปเลยนะคะ ตัวนี้เป็นต้นพริกนะ นี่ ต้นพริกค่ะ ต่ายเด็ดยอดออกนะ ก็รดไปเลย หมดแล้วนะคะ ของรอบแรก เดี๋ยวเราก็มาตักรอบสองกัน เวลาตักไปใช้นะคะ หลายๆคนสงสัยค่ะว่าตักเอาแต่น้ำแบบนี้หรือเปล่า ไม่ให้โดนกากหรือเปล่านะคะ ปกติแล้วต่ายตักก็จะโดนกากหรือไม่โดนแต่ตักมาเลยนะคะ ตักมาเลยอะค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ตักมาเลยประมาณนี้นะคะ อ่ะ คลุกให้เข้ากัน แล้วก็ไปรดเลย ถ้าเวลาเรารดนะคะ อย่างเช่นเนี่ย รดโดนกากนะคะ โดนผลชมพู่ แล้วก็ให้เขาค้างอยู่ในกระถางแบบนั้นเลยอะค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรดกันต่อค่ะ นี่ต้นพริกนะคะ นี่ค่ะ ต้นพริก นี่ กับอีกต้นหนึ่งนี่ทางนี้นะคะ อันนี้เด็ดยอดไปแล้วค่ะ เขาก็แตกยอดใหม่ออกมาเนาะ ต้นพริกเหมือนกันนะคะ สองกระถางนี้ กำลังแตกยอดเลยค่ะ ต้นพริกเหล่านี้นะคะ เนี่ยสังเกตดูนะคะ นี่ต่ายจะเด็ดยอดออกไปแล้วนะ แล้วก็แตกยอดใหม่ออกมาแล้วค่ะ ทางนี้ก็ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คือยอดเดิมที่ต่ายได้เด็ดออกไปนะคะ ตรงนี้ นี่แตกยอดใหม่ออกมาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ต้นพริกอีกสองกระถางทางนี้ ส่วนทางนี้นะคะก็เป็นกะเพราค่ะ นี่อย่างกากชมพู่นะคะ เทลงไปให้อยู่ในนี้เลย ให้อยู่ในกระถางได้เลยค่ะ ตักมาโดนกากด้วยก็ไม่เป็นไรนะคะ เทลงไปได้เลยค่ะ เขาก็จะย่อยสลายค่อยๆย่อยเป็นปุ๋ยไปเองค่ะ แล้วก็ด้านล่างนะคะ เป็นต้นพริกนะ ที่ต่ายเพาะกล้าไว้ค่ะ เนี่ยค่ะ โรยโรยไว้นะคะ พวกเม็ดพริกที่เราเหลือๆจากทำกับข้าวนะคะ จากผัดผักบุ้งบ้าง จากส้มตำบ้างนะคะ ต่ายก็เอามาพรวนพรวนดินแล้วก็โรยโรยไว้ ต้นกล้าพริกเกิดเต็มเลยค่ะ ต้นนี้ยังไม่มีเวลาย้ายสักทีนะคะ จนเขาเกิดสูงมาแบบนี้แล้ว ส่วนทางนั้นนะคะ ก็เป็นต้นกล้ามะเขือเทศค่ะ ที่โรยโรยไว้เหมือนกัน เราก็รดได้นะ ตัวน้ำหมักชีวภาพของเรา ตัวน้ำหมักเศษผักเศษผลไม้ รดไปได้เลย อ่า อันนี้เป็นก้อนเอามาใส่ในนี้ เพราะว่าทางนี้ต้นยังเล็กๆอยู่ ประมาณนี้ค่ะ ใส่ไปเลย นี่เป็นรอบที่สามแล้วนะคะ เมื่อสักครู่มีต้นกะเพรานะคะ ที่มีปัญหาพวกเรื่องใบเหลืองนะ นี่ค่ะ แต่ก็จะมีน้ำปุ๋ยหมักขี้วัววางไว้อยู่ข้างๆกัน ก็จะใส่ไปด้วยค่ะ สักนิดนึงเนี่ยแบบเนี้ย ก็ปนไปด้วยเลย คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทั้งน้ำปุ๋ยหมักเศษผักเศษผลไม้ แล้วก็น้ำปุ๋ยขี้วัวค่ะ ปนกันเลยค่ะ นี่นะก็เป็นต้นกะเพราที่มีปัญหาพวกเรื่องใบเหลืองนะคะ อ่า รดไปได้เลยแบบนี้ค่ะ แล้วก็ว่านหางจระเข้นะคะ มีเหลืองๆเหี่ยวๆอยู่บ้างแล้ว เราก็รดได้เช่นเดียวกันค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่า เหลือๆเราก็ราดรดไปที่ watercress เอ่อ Brazilian spinach นะคะ ขออภัยที เรียบร้อยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ชวนเพื่อนๆมารดน้ำผักนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ